ถ้ามองตามหลักความเป็นมนุษย์หนูก็ไม่เห็นความสัมพันธ์ของการห้ามพูดถึงเลย มันก็น่าจะเป็นในเรื่องของอำนาจในมนุษย์มากกว่าที่ว่าการห้ามพูดถึงมันเป็นการสร้างความกลัว มันเป็นการสร้างเกราะป้องกันอย่างหนึ่ง เพื่อไม่ให้มีใครไปทำร้ายเขาหรือไม่ให้มีใครมาล้มล้าง น่าจะเป็นกระบวนการหนึ่งมากกว่าที่เขาสร้างมาเพื่อทำให้คนอยู่ภายใต้อำนาจ เพื่อที่เขาจะสามารถปกครองได้ค่ะ เมื่อก่อน 112 มันกฎหมายที่น่ากลัวมากแบบเป็นกฎหมายที่ใครโดนแล้วรู้สึกว่าแบบมันจบไปแล้วชีวิต แต่ว่าปัจจุบันนี้หนูสังเกตเห็นว่า 112 มันถูกลดทอนคุณค่า มันกลายเป็นแค่กฎหมายธรรมดา กฎหมายดูหมิ่นธรรมดา แล้วบวกกับนักเคลื่อนไหวกิจกรรมทุกคนเขาพยายามเปลี่ยนความหมายที่แบบ 112 มันเอาไว้ปิดปากคนอื่น เอาไว้โจมตีคนอื่น เขาเปลี่ยน 112 ให้เป็นเครื่องหมายที่ว่ารัฐกำลังกลัวสิ่งที่เราพูด ในการต่อสู้ประชาธิปไตยสิ่งหนึ่ง อาวุธเดียวของประชาชนที่เรามีคือจำนวน การออกมาพูดให้มากที่สุดมันคือการเพิ่มจำนวน เขาจะไม่สามารถทำอะไรกับคนที่เยอะๆได้ ตอนที่เพิ่งได้หมาย 112 มา ตอนนั้นแม่ร้องไห้ค่ะ แล้วก็ฝันร้ายเห็นภาพหนูอยู่ในคุก ฝันร้ายว่าโดนฝากขัง แล้วก็ตื่นมาก็มาเครียดมาร้องไห้ต่อ เพราะว่าด้วยความที่ช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุช่วงนั้น เขาไม่ได้ใช้กฎหมายของเยาวชนตัดสินหนู นั่นแปลว่าเขามีสิทธิ์ที่จะฝากขัง เขามีสิทธิ์ที่จะ ไม่ให้ประกันตัว หรือเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับหนูก็ได้ ไม่ใช่ในฐานะเยาวชน แต่ฐานะของคนคนหนึ่ง
เราสู้เพื่ออนาคตของตัวเอง เราสู้เพื่ออนาคตของคุณ เราสู้เพื่ออนาคตของคนรุ่นต่อไป และเราสู้เพื่ออนาคตของ
ช่วงแรกๆลนค่ะ แต่ว่าไม่กลัว ไม่มีความกลัวเลย เพราะว่าด้วยความที่คนรอบข้างโดน 112 กันหมดเลย แล้วเขาก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติที่เขาเป็น แล้วเขาก็เชื่อมั่นในการต่อสู้ว่าเขาจะสามารถยกเลิก 112 และเขาจะกลายเป็น คนบริสุทธิ์ได้ เพราะสิ่งที่เขาทำทุกคนต่างยืนหยัดในสิทธิ์ของการพูด การเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเอง หรือว่าแบบการวิจารณ์ ทุกคนยืนหยัดในสิ่งนี้มาก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ผิด ผิดแค่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่าครอบครัว ถึงแม้เขาจะเครียดแต่เขาพยายามทำให้หนูไม่เครียดด้วย เขาก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงด้วยวิธีของเขาเอง ซึ่งมันอาจจะเป็นวิธีที่หนูไม่ชอบ แต่ว่าหนูสัมผัสได้แน่ๆว่ามันคือความห่วงใยที่มีให้ จริงๆมันไม่ควรตั้งแต่ต้องออกมาเรียกร้องด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า เขาควรเห็นหัว ควรรับฟัง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดมา 7 ปีไม่ว่าจะกี่ปีตั้งแต่ประเทศไทยมีประชาธิปไตย มันไม่มีสิ่งนั้นอย่างแท้จริง มันก็ยังเป็นระบบประชาธิปไตยที่มันมีผู้อยู่เหนืออำนาจ มันยังมีคนที่อยู่เหนือกฎหมาย มีคนที่ยังทุจริต มีคนที่ยังใช้ช่องว่างของกฎหมายเพื่อเป็น พื้นที่เพื่อเป็นช่องทางในการสร้างเงินสร้างเม็ดเงินให้ตัวเองอยู่ มันไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เราเจอรัฐบาลที่แสดงออกได้ห่วยแตกที่สุด แต่ว่าประเทศเราก็เป็นประเทศที่รับมือได้แย่ที่สุด พอปัญหาเนี้ยมันตอกย้ำมา มันทำให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันว่าเราทนต่อไปไม่ได้แล้ว แต่ว่าเด็กก็ทนต่อไปไม่ได้เหมือนกันค่ะ เขาก็ออกมาพูด เขาออกมาพูดในสิ่งที่เขาอยากพูดมานานแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันเป็นความโกรธ มันเป็นความเกลียด ความแค้นของประชาชนที่พุ่งพล่านออกมา แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้การเรียกร้องมันยังคงอยู่ต่อไป มันไม่จบง่ายๆ ไม่มีใครยอมแล้วค่ะ ตอนนี้ทุกคนมันไม่เหมือนปีที่แล้วแล้ว ทุกคนตาสว่าง ทุกคนรับรู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร เพราะอะไร